ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้าหมูมู่นะครับ ก็วันนี้วันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็เที่ยงกับ 8 นาทีนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้แล้วนะครับ คลิปแรกสำหรับเพื่อนๆที่สนอกสนใจครับ อยากจะ รับชมรับฟังนะครับ เป็นคลิปของพรีเมียร์ลีกกับลาลิก้านะครับ ก็ทำให้ไปแล้วครับ โพสต์ที่หน้าช่องท่านไหนที่ต้องการรับชมรับฟังก็สามารถเข้าไปที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าได้เลยนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับจะแบ่งเป็น 2 part ครับ part หนึ่งเป็น ลีกเอิงฝรั่งเศส 3 คู่นะครับ ก็ จะมี 4 ทุ่มครับลองเจอกับลียงนะครับ 6 ทุ่มโมนาโกเจอกับเลออาฟ แล้วก็ตี 2:05 นาทีครับนิสเจอกับตูลูสนะครับ ส่วนใน part ที่2เนี่ยจะเป็นฮอลแลนด์เอเรดิวิซี่นะครับ ก็มี 3 คู่เช่นเดียวกันนะครับ คู่แรก 5 ทุ่ม 45 เอ็กเซลซิเออร์จะเจอกับเฟเยนูร์ดนะครับ แล้วก็ตี 1เนี่ยเฮราเคิลอาเมโลเจอกับ NAC ไนเมเกนนะครับ ปิดท้ายด้วยตี 2นะครับโกรดิงเกนจะเจอกับ SC ฮีเลนวีนนะครับ เราไปเริ่มกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันก่อนนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวานนี้ <laughs> จั่วหัวมานะครับ จั่วหัวมาก็พลิกล็อกกันแล้วนะครับ ซึ่ง ในบทวิเคราะห์ของพวกเรานะครับ เมื่อวานนี้ก็ให้อยู่ที่ แลนซ์นะครับ เพราะว่ามันเป็นนัดเปิดฤดูเนาะ ก็ปรากฏว่าแลนซ์เนี่ยสามารถพลิกล็อกครับเหลือ 10 คนเนี่ยคงจะได้จังหวะสวนกลับแหละ เพราะว่าตอนผมดูเนี่ยมันยัง 0-0 อยู่นะครับ แลนซ์เนี่ยโดนใบแดงตั้งนาน รู้สึกจะโดนตั้งแต่ครึ่งแรกเลยมั้งนะครับ สุดท้ายมาพลิกเอาชนะมาร์เซไป 1-0 นะครับ ช็อกตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรก 4 ทุ่มนะครับ ล้องจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงนะครับ ลงจะยิงไหมฤดูกาลนี้ <laughs> นะ ราคาเนี่ยเขาให้เจ้าบ้านเว้ย ให้ล้องนะครับ เป็นต่อนะครับ เป็นต่อที่ตอนนี้น่าจะไปที่ป-5 เต็มตัวแล้วนะครับ ราคาเสมอเนี่ยจ่ายแค่ 76 นะครับ ทีนี้ ถ้าเราไปดูในราคามาตรฐานนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาที่เปิดเนี่ยเปิดมาแบบน้ำล้นเลยครับป 2.00 ขยับเป็นป 2.02 นะครับ Fixed odds ของทางล็องก็ดูแล้ว ย่ำแย่ครับเหมือนจะไม่มาครับดูครับว่า ถ้ามันมาส่งราคาแบบนี้ดูว่าฤดูกาลนี้ราคาแบบนี้จะมาไหมนะครับ ส่วนทางฝั่งของลียงนะครับทางฝั่งของลียงเนี่ยก็ เป็นอะไรที่เหลื่อมๆนะครับเหลื่อมๆนะถ้าดูจากราคาเนี่ยเหมือนหน้าลองลียงใช่ไหม เหมือนหน้าลองลียงทีนี้ ขอไปดูในเนื้อหารายละเอียดนะครับก็ในเนื้อหาเนี่ยจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ ผมจะดูจากอีกหน้าจอหนึ่งแล้วก็ อ่านพูดให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังครับมันไม่สามารถเอามาแปะได้ครับ มาแปะทีไรโดนทุกทีครับที่หายหายไปเนี่ยบางทีก็โดน YouTube เขา ให้พักก่อน <laughs> นะ เพราะงั้นเนี่ยอย่างนี้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับในเรื่องของเรทราคาเอามาลงได้เนี่ย ก็ถือว่าเขาปราณีแล้วนะครับ ส่วนที่เนื้อหาที่มันเอามาลงไม่ได้เพราะว่ามันจะมี ลิงก์นู่นลิงก์นี่ลิงก์นั่นนะครับโผล่มาเนี่ยเขาก็ลงโทษนะครับ ขออภัยด้วยที่เอามาให้ดูไม่ได้แต่ยังไงก็จะพยายามพูดให้ละเอียดนะครับ เราไปดู ผลงานของทางฝั่งล้องก่อนนะครับ ทางฝั่งของล้องก่อนนะครับ ล้องฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ8นะครับโอ้โหไม่ได้ไปโควต้าไหนเลยนะครับ มี52แต้มนะครับในขณะที่ โอลิมปิกลียงนะครับโอลิมปิกลียงได้ไปนะครับได้ไป ถ้วยยูโรป้านะครับจบอันดับ6นะครับลียงเนี่ยมี57แต้มล้องมี52แต้มนะครับ ลียงกับลิวอ่ะได้ไป ยูโรป้านะครับ ทีนี้วันนี้นะครับวันนี้ทำไมเขาให้ล้องเป็นต่อครับ ล้องเล่นในบ้านฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ได้ดีนะครับ17เกมเหย้าเนี่ยชนะ7เสมอ2แพ้8นะครับ ยิงได้19เสีย22ในขณะที่โอลิมปิกลียงนะครับเล่นเกมเยือนไม่เบาเหมือนกันนะครับ17เกมแพ้ไป7นะครับชนะ6แล้วก็เสมอ4ครับ ก็ พื้นๆนะเอาตรงๆพื้นๆนะ พื้นๆนะไม่ได้โดดเด่นอะไรครับแต่ไฉนเลยวันนี้ ล้องเขากล้าต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติการเจอกันนะ ที่บ้านของล้องเนี่ยก็ สถิติรับลียงเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆราคาค่อนข้างแปลกมากเลยนะตอนนี้เดี๋ยว ลองเปิดบ้านเจอกับลียง 14 ครั้งเนี่ยลองเอาชนะได้แค่ 3 ครั้งเองนะ เสมอ 6 แล้วก็แพ้ 5 นะครับ แต่ราคาวันนี้บังคับลองต้องชนะครับ เสมอเสียครึ่งนะ โอ้โห 14 เกมเนี่ยต้องบอกว่าชนะได้แค่ 3 แล้ว 3 นัดที่ชนะเนี่ย เป็นเฉือนไปซะ 2 เกมนะครับ 3-2 ทีหนึ่ง 1-0 ทีหนึ่ง แล้วก็ 3-0 ทีหนึ่งนะครับ สถิติแปลกๆครับ ราคาแบบนี้ทำไมมันให้ลองต่อ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่าลืมว่า 5 ครั้งล่าสุด 5 ฤดูกาลล่าสุดนี้นะครับ บอกอย่างนี้ว่า ลองเนี่ย ไม่เคยแพ้โอลิมปิกลียงมา 5 ครั้งติดแล้วนะครับ เป็นเสมอ 3 แล้วก็ชนะ 2 ไง วันนี้ราคามันก็เลยยืนที่ปอลบ5 เสมอบวก 10 หรือเสมอได้ 7-6 เนี่ยนะครับ แต่ราคามันยั่วยวนมากนะ <laughs> มันยั่วยวนสำหรับผู้ที่รักลียงอะนะ ใช่ไหม มันยั่วยวนมากเลยครับ เรทก็มันยืนอย่างเงี้ยเพื่อนๆเรทมันแปลกๆนะ จริงๆอ่ะ ผมมองว่ามันคงอ้างอิงจากสถิติแหละ สถิติ 5 ครั้งล่าสุดโอลิมปิกลียงมันมาไม่ได้ไง มันมีแต่วันเนี้ยถ้าจะลุ้นลียงเนี่ย ก็ลุ้นแค่หน้าเสมออะรู้สึกว่านะ แต่ก็ขอลุ้นอะ <laughs> เอาลองดูครับลียงมันอาจจะ มาล้างอาถรรพ์ก็ได้นะครับ ดูแล้วบอลมันสูสีนะ ขอลองวัดใจราคาแบบนี้ดูว่าราคาที่มันยืนให้ลองต่อแบบเนี้ยมันจะมาวินไหมอะ ผมไม่เชื่อ ผมขออยู่ลียงนะ คู่นี้ขอลองลียงไปที่ ปอได้ 85 หรือท่านไหนจะลองที่ครึ่งลูกได้ 68 ก็ดูดีครับ เพราะอะไร เพราะว่าครึ่งลูกได้ 68 ขอแค่ไม่แพ้เนี่ยเพื่อนๆได้ 68 แต่ว่าถ้าลองที่หน้าปอเนี่ยต้องลุ้นชนะถึงจะได้ 85 นะครับ ถ้าลุ้นเสมอเนี่ย ได้แค่ 425 เท่านั้นนะครับ 42.5 เท่านั้นนะครับ ส่วนไอ้ข้างล่างเนี่ย 68 ยืนอ่ะมันต่างกันเยอะนะเนี่ย ตั้งเท่าไหร่เนี่ย 15.5 เลยอ่ะครับ นะ ผมขออยู่ลียงครับคู่แรกนะ ดูว่าโอ้โห เปิดมาเนี่ยบรรดายักษ์ใหญ่จะล้มหมดเหรอมาร์เซเนี่ยเปิดหัวไปแล้วครับลียงน่าจะเอาตัวรอดนะ <laughs> คู่ที่2นะครับ 6 ทุ่มนะครับ 6 ทุ่ม AS โมนาโกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลออาฟนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า ไอ้ เลออาฟเนี่ย มันมาจากไหนมันมาจากลีกล่างหรือเปล่านะครับ เลออาฟ ไม่ใช่นะเลออาฟมันอยู่แล้วเหรอเดี๋ยวผมดูก่อน ลอง น้องเลออาฟอยู่แล้วนะครับเลออาฟก็อยู่ในลีกเอิงอยู่แล้วครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ทางฝั่งของโมนาโกนะครับจบด้วยอันดับที่3นะครับได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมี61แต้มนะครับ ก็ลีกนี้มันปารีสมันค่อนข้างไร้เทียมทานมานานแล้ว <laughs> แล้วก็เลออาฟเนี่ยจบอยู่บนเส้นแดงครับอยู่อันดับที่15นะครับ ก็16 17 18ก็ต้อง ละเหตุไปนะครับ ดูตามราคาเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช่อะเพราะว่าเลออาฟมันอ่อนแล้ววันนี้บุกมาเยือนในนัดเปิดฤดูกาลนะครับ ยังไงราคามันก็ต้องยืนแบบนี้อยู่แล้วครับแต่มันยืนค่อนข้างสูงนะ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนของโมนาโกตอนนี้เทไป 76% นะครับเลออาฟ24ราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งลบ5แล้วตอนนี้ขยับไปลูกครึ่งควบ2ลบ10แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นรองค่อนข้างชัดเจนนะครับเป็นรองค่อนข้างชัดเจนทีนี้ ถ้าไปดูสถิติการเจอนะครับสถิติการเจอเนี่ย ขอเป็นบ้านโมนาโกอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นบ้านโมนาโกเนี่ย ไม่ค่อยขาดเลยครับบอลเนี่ยเลออาร์ฟมันสู้ได้เลยนะ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย โมนาโกเอาชนะไปได้ 3-1 นะครับก็ช่วงห่างยังอยู่ในเลน2อยู่นะ ถ้าบอกว่าโมนาโกต่อลูกครึ่งควบ2เนี่ยต้องบอกว่ามันแพงนะโมนาโกไม่เคยเปิดบ้านต่อเลออาฟราคาขนาดนี้เลยนะครับทั้งที่วันนี้เป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับ โมนาโกไม่ขาดเลยนะถ้านับ2ลูกอ่ะดูเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้ครับ มีเสมอเลออาฟ 1-1 แพ้เลออาฟ 0-1 ชนะเลออาฟ 1-0 ชนะเลออาฟ 2-1 เสมอ 1-1 แล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะไป 3-1 นะครับ แต่ราคาวันนี้โหเวอร์เทอร์มากนะครับแล้วกระแสก็ไปโมนาโกด้วยนะครับ เลออาฟมันจะเอาอะไรมาสู้อ่ะดูทรงแล้ว ราคามันก็ดู ขยับไหลขึ้นด้วยนะครับ ผมว่าคู่นี้ ยังต้องกัดฟันไปโมนาโกอ่ะเดี๋ยวไปดูสถิติในบ้านโมนาโกสิ <laughs> ยังไม่ได้ดูฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับ ในบ้านโมนาโกนะครับ โมนาโกเล่นในบ้าน17เกมชนะ12เสมอ3แล้วก็แพ้ไป2ครับยิงไปได้38นะครับค่าเฉลี่ย2กว่าอยู่นะครับเสียไป16นะครับ ในขณะที่เลออาฟเล่นทีมเยือนอุ้ยเลออาฟเล่นเกมเยือนดีมากครับมาอันดับ6เลยนะครับ พวกเขาเยือน 17 เกมเนี่ยชนะ 7 นะครับ โอ้โห เหมือนในบ้านเลยนะ เสมอ 2 แล้วก็แพ้แค่ 8 นะครับ ยิงได้ 25 เสีย 30 นะครับ เนี่ยก็ดูอะถ้าดูอย่างเงี้ย มันค่อนข้างย้อนแย้งนิดนึงตรงที่ว่า สถิติโมนาโกก็ไม่ค่อยขาด แล้วก็ไม่เคยต่อแพงขนาดนี้นะครับ ในขณะที่เลออาฟเนี่ยมันก็ ผลงานฤดูกาลที่แล้วเล่นเป็นทีมเยือนก็เทพนะครับ ก็เทพ เพราะงั้นราคาวันนี้จึงมองว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างมากกว่าปกตินะผมไปโมนาโกแล้วกันนะครับ ขอไปวัดใจที่ลูกครึ่งเลยอะลูกครึ่ง 8-2 อะขอไปโมนาโกครับ อาจจะโชว์ฟอร์มเด็ดสลติแล้วขึ้นจ่าฝูงก็ได้นะครับ นะ คู่ที่ 3 นะครับ คู่ที่ 3 เนี่ย ตี 2:05 นาทีนีสจะเปิดบ้านเจอกับตูลูสนะครับ ราคาคู่นี้แปลกตรงที่ว่านีสเนี่ยไหลลงแบบโอ้โห ไหลแบบเอาไม่ทันเลยนะครับ <laughs> ไหลลงนะไม่ใช่ไหลขึ้นนะ ราคาเนี่ย ราคาแรกเปิดเนี่ยเปิดให้นีสเนี่ยเป็นต่อครึ่งควบลูก ครึ่งควบลูก-5ด้วยซ้ำนะ กินหัวคิวนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่ณปัจจุบันเหลือปบวก10ปอขาวเองนะครับ จากบังคับยิง2ได้เต็มตอนเนี้ย ขอแค่ยิงละ ไม่ยิงเสียครึ่ง ชนะกินเต็มอย่างเงี้ยโอ้โห แปลกมากนะครับเปอร์เซ็นต์ของนีสเนี่ย58ของโตลูส42นะครับ fixed odds ก็ไม่ค่อยดีครับโอ้โห fixed odds นี่ เรียกว่าบรรลัยเลยแหละครับ <laughs> บรรลัยการช่างเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับไปดูก่อน นีสกับตูลูสอยู่ด้วยกันทั้งคู่ไหมเดี๋ยวผมดูตูลูสอยู่นีสอยู่นะครับ แล้วนีสเนี่ยจบถึงอันดับที่4นะครับได้ไป qualify ใน UCL ด้วยนะครับ มี60แต้มเป็นรองโมนาโกแค่แต้มเดียวนะครับอีก แม่ ไม่งั้นเนี่ยนีสจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกแบบไม่ต้องเพย์ออฟเลยนะครับแต่ว่า แพ้โมนาโกไปแต้มหนึ่งนะครับ แปลกไหมจบอันดับ4นะ แล้ววันนี้ต่อไอตูลูสที่ อยู่อันดับ10เนี่ยแค่หน้าปอปาเท่านั้นเองนะครับ มันจะไหลหลอกเหมือน ไอ้สเปนเมื่อวานนี้หรือเปล่าครับ ไหลลงมาเหมือนจะไม่มาแล้วมันมาแบบถล่มเลยนะครับ ไปดูในบ้านของนีสครับ โอ้นีสในบ้านเนี่ยเป็นถึงอันดับที่ 3 นะ 17 เกมเนี่ยชนะได้ถึง 11 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 2 ครับ แล้วมาต่อหน้าปออ่ะ จะเสียเต็มเนี่ย โอ้โห ฤดูกาลที่แล้วแพ้ในบ้านแค่ 2 เกมเท่านั้นนะ โอ้โห โคตรแปลกอีกแล้ว ราคานี่ วัดใจว่ามันหลอกหรือไม่หลอกเท่านั้นเองนะเนี่ย ราคาเนี่ย ส่วนไอ้ตูลูสนะครับ เล่นเกมเยือนก็ไม่ขี้เหร่ครับ 17 เกมเยือนเนี่ยชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 7 และเสียเพียง 21 ประตูครับ โอ้โห คาด เกือบจะไม่พ้นลูกหนึ่งอะ เหนียวมากนะ ตูลูสเหนียวมากนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมไปดูก่อน นะ นีสใช่ไหม นีสนะ นีสเจอกับตูลูสนะครับ มาผมเอาอุ่นเครื่องออก เอาบอลถ้วยออกนะครับ โอ้โห สถิติตูลูสนี่ แล้วก็สถิติตรงนี้นะครับ 5 ฤดูกาล 10 เลยก็ได้นะ 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะ ถ้าผมเอาแค่ 10 นะ เดี๋ยว 10 ครั้งล่าสุดเนี่ย นีสเอาชนะตูลูสได้ 5 เสมอ 3 แล้วก็แพ้แค่ 2 เท่านั้นนะครับ แล้วไฉนเลยมันเปิดมาเวอร์เพื่ออะไรอ่ะ ปัญหาคือดูว่านีสเนี่ยมันเปิดมาครึ่งควบ แล้วเหลือปอถามว่า ถ้าเราพิจารณาจากราคาจากผลงานฤดูกาลที่แล้วนีสมันแพ้ในบ้าน 2 เกมอ่ะ แล้ววันนี้ถึงแม้ว่าราคามันจะไหลครึ่งควบลงมาเหลือปอเนี่ย เพื่อนๆคิดว่านีสมันจะแพ้คาบ้านเลยเหรอ นีสมันจะแพ้คาบ้านเลยเหรอ ฤดูกาลที่แล้วรักษา สดๆซิงๆมาได้อะ <laughs> แพ้แค่2ครั้งอะ ผมว่าถึงมันจะแปลกยังไงอะ ผมวัดว่ามันเป็นราคาที่หลอกเราก็แล้วกันนะ ผมขอไปนีสนะ อ่ะ หน้าปอนี่แหละ ผมขอไปนีสครับ ทำใจได้ครับ ถ้าจะโดนหูหนึ่งนะอ่ะ แต่ผมมันไม่คิดว่านีสมันจะแพ้นะอ่ะ ขออยู่นีสที่ปอได้87นะครับ ขออยู่นีสที่ปอได้87ลีกเอิงมี3คู่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ลีกเอิงมี3คู่เรียบร้อยไปแล้ว ต่อไปเราไปกันที่ฮอลแลนด์เอเรดิวิซี่นะครับฮอลแลนด์เอเรดิวิซี่เนี่ยคู่นี้ก็ เมื่อวานเนี่ย <laughs> ให้เทลสตาร์ ซึ่งจากนัดแรกมาเนี่ยเจ้าบ้านไม่เคยแพ้เลยครับ พอเมื่อวานเราจับนัดที่2เป็นคู่แรกเนี่ย เทลสตาร์แพ้เลยอ่ะมันดูเด็เพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าผมจะมั่วซั่วนะ ผมก็ดูสถิติรวมๆดูความเนี่ยดูเด็ นัดแรกเนี่ยเจ้าบ้านไม่เคยแพ้เลยนะครับ 11 คู่อ่ะ พอมาคู่ที่ 12 เนี่ยเป็นเราละ <laughs> เทลสตาร์แพ้ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ อ่ะค่ำคืนวันนี้มี 3 คู่นะครับ เริ่มกันที่ คู่ 5 ทุ่ม 45 นะครับ Excelsior จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดนะครับ ก็เขายกให้เฟเยนูร์ดเป็นต่อแน่นอนครับ Excelsior มันเป็นน้องใหม่นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่า มันจะแพ้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ Excelsior อยู่รองบวยเทลสตาร์ตอนนี้น้องใหม่ครับ ลงเล่น 2 แพ้รวดนะครับเทลสตาร์นะเสีย 4 ประตูยังยิงใครไม่ได้ ในขณะที่ Excelsior นัดแรกโดนไปแล้ว 5 ดอกนะครับ โดนบุกไปโดนไดเมงเก้นถล่ม 5-0 นะครับ วันนี้นะครับ พวกเขาเล่นในบ้านอีกนะครับ แล้วก็ ต้องรับเฟเยนูร์ดนะครับ ต้องรับเฟเยนูร์ดซึ่ง น้องหนูดก็ชนะมานะครับ น้องหนูดชนะ เปิดบ้านชนะ NAC เบด้ามา 2-0 นะครับ มันค่อนข้างเหนือกว่าอยู่แล้วแหละนะครับ มันค่อนข้างเหนือกว่าอยู่แล้วแหละ ถ้าดูกันที่ fixed odds เนี่ยต้องบอกว่า สูสีนะ ราคาลูกควบเนี่ย มันดูมีโอกาสยากเหมือนกันนะ มันดูมีโอกาสยากเหมือนกัน แต่ว่า กระแสเฟเยนูร์ดมันมาอยู่แล้วนะครับ เพราะมัน <laughs> นัดแรก Excelsior มันก็โชว์ให้เห็นอยู่แล้วว่ามันแพ้ 0-5 นะ มาวันนี้ ก็มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปลอง Excelsior นะ จริงๆ ถ้าไม่คิดอะไรมากเนี่ย ราคา 1 ลูก 73 เนี่ย ผมว่าน่าอยู่ ดูว่าไอเฟเยนูร์ดมันจะหน้ามึนแพ้จะหน้ามึนเสมอไหม เจอกับ Excelsior เนี่ยนะครับ ดูแล้ว เฟเยนูร์ดมันเป็นตัว top ใน ฮอลแลนด์อยู่แล้วนะ มันไม่น่าจะขี้เหร่ผมว่านะ ฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ 3 นะครับ ฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ 3 มี 68 แต้มนะครับ แล้วดูเกมเยือนของเฟเยนูร์ดก็ไม่ขี้เหร่หรอกนะครับ 17 เกมเยือนเนี่ยชนะได้ถึง 9 ครับ เสมอ 5 แล้วก็แพ้ 3 ก็ดูว่าวันนี้ จะบุกไปถึงแพ้นี่น่าจะตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นมันก็เหลือหน้าเสมอกับหน้าชนะ ซึ่งโอกาสเสมอผมก็ดูว่ามันน้อยแหละ เพราะว่า Excelsior มันโชว์ให้เห็นแล้วว่าเกมรับนัดแรกของพวกเขาเนี่ย เหมือนยังตื่นสนามใหม่อยู่ ยังตื่นลีกใหม่อยู่นะครับ ผมว่าเฟเยนูร์ดบุกไปเก็บ3แต้มได้ไงเพราะงั้นเนี่ย ก็เลยให้เพื่อนๆเน้นไปที่ราคา1ลูก73ส่วนท่านไหนจะไปที่ลูกควบได้เต็มเนี่ยก็ รับสภาพได้นะถ้าจะหูแหว่ง1หูนะครับผมคิดว่าเฟเยนูร์ดจะบุกไปเก็บ3แต้มได้นะครับ ขออยู่เฟเยนูร์ดครับ คู่ที่2นะครับคู่ที่2เนี่ย เฮเลเคนอเมโลครับเปิดบ้านเจอกับไนเมเกนนะครับเขายกราคาให้ทางฝั่งของ ไนเมเกนเป็นต่อเสมอขาวเสมอบวก10บวก10แล้วล่ะครับมีปอลบ5แน่นอนครับเพราะว่า ออกสตาร์ทมาที่หน้าเสมอได้ 1.8 ตอนนี้ยังลดต่อเนื่องไปที่ 1.77 นะครับ จริงๆฤดูกาลที่แล้วอ่ะถ้าเลทแบบเนี้ย มันควรจะมาบอลต่อมันควรจะมานะครับ แล้วก็กระแสนักลงทุนอยู่ที่ไนเมเกนตอนนี้73อยู่เฮเลเคนเนี่ย27นะครับ ในนัดแรกเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ในนัดแรกเนี่ยเฮเลเคนอเมโลเล่นก็แพ้ครับแพ้ 0-4 ครับ บุกไปแพ้อูเทคนะครับ0-4 ในขณะที่ NEC ไนเมเกนเนี่ย นัดแรกก็ ถล่ม Excelsior 5-0 นะครับถล่ม Excelsior 5-0 ถ้าดูจากผลงานอย่างเงี้ย มันยังดูแปลกๆนิดนึงตรงที่ว่า ราคาเปิดกับราคาปัจจุบันของบอร์ดมาตรฐานนะบอร์ดเนี่ย เห็นไหม มันไม่กล้าปรับขยับเป็นหน้าปอเลยนะ ทั้งที่ราคาแบบนี้ถ้าอยู่ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันต้องชนะได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยออกสตาร์ทราคาแบบเนี้ยในฤดูกาลใหม่อ่ะ ผมว่าราคานี้มันน่าจะเปลี่ยนไป ราคานี้ ผมว่านายเมเกนไม่ชนะละกัน <laughs> ผมว่านายเมเกนไม่ชนะแล้วกัน เดี๋ยวไปดูข้อมูลอื่นๆนะครับ คู่นี้มันอยู่กันใน เอเรดิวิซี่ไหมเดี๋ยวนะครับดูเฮเลเคนอเมโลอยู่นะครับ เฮเลเคนเนี่ย จบอันดับที่14นะครับในขณะที่ไนเมเกนโอ้โหได้ไนเมเกนได้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกเพย์ออฟนะครับ จบอันดับ8นะครับมี43เฮเลเคนจบอันดับ14มี38นะครับ ถ้าจะไปวัดกันที่ผลงานในบ้านเนาะผลงานในบ้านของเฮเลเคนเนี่ย ดูก่อน ผลงานในบ้านก็โอ้โหแพ้ยากครับเฮเลเคิลเล่นในบ้านแพ้แค่4นัดเท่านั้นนะครับ ชนะ6เสมอ7นะครับ ชนะ6เสมอ7นะแพ้4นะ ในขณะที่เกมเยือนของ NAC ไนเมเกนเนี่ย แพ้ไปถึง10นะครับ17เกมเยือนไนเมเกนแพ้ไป10เสมอ1แล้วก็ชนะ6ครับ ผมมองว่าจากผลงานในนัดแรกเนี่ย ไอ้เจ้าบ้านเฮเลเคิลเนี่ยโดนถล่ม แล้วก็ไอ้ NAC ไนเมเกนเป็นฝ่ายไล่ถล่มเขาแบบกระจุย 5-0 เจ้าบ้านเฮเลเคิลก็แพ้เขา 0-4 อย่างเงี้ย แต่มาวันเนี้ยมันให้ไนเมเกนไม่กล้าปออ่ะ มันไม่ค่อยกล้าปออ่ะ เพราะงั้นถ้าไปดูสถิติการเจอกันอ่ะ สถิติการเจอกันที่บ้านของเฮเลเคิลนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหไนเมเกน ก็ยากครับพักหลังยากเลยนะพักหลังยากนะ พักหลังยากนะ พักหลังเนี่ย2 4 7 ครั้งล่าสุดบุกมาชนะได้แค่2ครั้งนะครับไม่ชนะ6ใช่ไหมไม่ชนะ5ไม่ชนะ5แล้วไอ้5นัดนั้นนะแพ้เลยนะครับ อ่ะผมไปเจ้าบ้านอ่ะผมชอบเฮเลเคิลอเมโลแล้วกันวันเนี้ย อ่ะผมไปเฮเลเคิลอเมโลนะคู่เนี้ยลองไปที่ป79เลยครับ นะไปเฮเลเคิลนะ คู่สุดท้ายตี 2นะครับ โกดิงเก้นจะเจอกับฮีเลนวีนนะครับโกดิงเก้นเจอกับฮีเลนวีน ก็คู่นี้ โกดิงเก้น จบอันดับที่13ครับมี39แต้มนะครับในขณะที่ ฮีเลนวีน ได้ไปเพย์ออฟนะคอนเฟอเรนซ์นะครับ จบอันดับ9มี43แต้มนะครับ ฮีเลนวีนอันดับดีกว่านะครับ ราคาวันนี้ให้โกดิงเก้นต่อ <laughs> ถึงแล้วตอนเปิดมาซะแรงเลยนะเปิดมาครึ่งลูก-5ก่อนที่จะไหลลงมาเหลือป-10 95นะครับ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนโกดิงเก้น49ฮีเลนวีน51โอ้โหมันทำไมยกโกดิงเก้นต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูฟอร์มในบ้านของโกดิงเก้นนะครับโอ้ในบ้านโกดิงเก้นมันเหนียวอะครับ โกดิงเก้นเล่นในบ้านเนี่ยชนะ8เสมอ6และแพ้แค่3เสียแค่14ประตูนะนั้นนะ ในขณะที่ทางฝั่งของฮีเลนวีนนะครับ เล่นเกมเยือนเนี่ย เป็นบ๊วยเลย ฮีเลนวีนเนี่ยโอ้โห ขนาดเกมเยือนเนี่ย17 เกมชนะ 2 เสมอ 1 เนี่ย มีแค่ 7 แต้มอ่ะแต่ว่าพวกเขาได้ไปโควต้า คอนเฟอเรนซ์แสดงว่าในบ้านของฮีเลนวีนเนี่ย นั่นไง ในบ้านครับเก่งในบ้านฮีเลนวีนเป็นทีมที่เก่งในบ้านนะครับ17 เกมชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 1 ครับไปได้แต้มในบ้านแบบเนื้อเนื้อเน้นๆน่ะ แต่นอกบ้านเนี่ยเป็นบ๊วยนะ ก็ไม่แปลกอะไรที่วันนี้โกดิงเก้นจะต่อทั้งที่อันดับจบฤดูมันดีกว่าเพราะมันมาจากแต้มในบ้านนะสำหรับฮีเลนวีนน่ะ ทีนี้ ถ้าไปดูสถิติการเจอกันครับ ขอเป็นบ้านของ โกรนิงเก้นนะครับ ถ้าบ้านของโกรนิงเก้นเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีอยู่ดีนะครับค่อนข้างสูสีอยู่ดี แต่ดูจากผลงานของไอฮีเลนวีนที่มัน เล่นนอกบ้านไม่เอาไหนแล้วนะครับ แล้วราคาเจ้าบ้านโกดิงเก้นกล้าเปิดมาต่อขนาดนี้ผมว่า น้ำหนักมันน่าจะอยู่ที่เจ้าบ้านนะ เดี๋ยวดูนัดแรกด้วยนะครับนัดแรกฮีเลนวีนเสมอมานะครับเล่นในบ้านเสมอโวเลนดัมน้องใหม่ 1-1 ครับ ในขณะที่ โกรดิงเก้นนะแพ้เลยนะครับโกรดิงเก้นเนี่ย บุกไปแพ้เอแซอักมานะครับ1-4 เพราะงั้นการกลับมาเล่นในบ้านวันนี้ ผมก็มองว่าโอกาสที่โกดิงเก้นจะแพ้คาบ้านมันไม่เยอะ ยังไงมันก็ต้องเร่งแล้วมันเล่นนัดแรกต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็ ต้องแก้มือในเกมแรกที่บุกไปยุ่ยมาเพราะงั้นวันนี้ผมมองว่าโกดิงเก้นมีแต้มนะครับ เพราะงั้น ขออยู่โกดิงเก้นนะถ้าเลือกได้เลือกที่หน้าเสมอ 7-1 นะครับเนี่ย แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องเสี่ยงหูแล้วครับปอ-5ได้เต็มเสีย96นะครับขออยู่โกดิงเก้นนะครับ นี่คือ 6 คู่จาก 2 ลีกครับลีกเอิงกับเอเรดิวิซี่นะครับ ก็ฟังหูไว้หูครับนะข้อมูลพร้อมเสิร์ฟนะส่วนการตัดสินใจลงทุนมันอยู่ที่ตัวเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคอมเมนต์มาเสนอแนะกันได้นะครับส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันอยากจะช่วยเหลือกันนะครับผ่านการสมัครเพื่อรับทัศนะนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ TDETNAMOO นะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ